ฝนตก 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 สไลด์โค้ง ต้องมีฝีมือขับรถ โค้งคักอีหลีเด้พี่น้อง ถนนบ้านอันนี้เบิ่ง โค้งหักศอก ถนนก็แคบแคบ ใบไม้นำถนนก็เป็นสีเหลืองเนาะพี่น้อง ตอนนี้ประเทศนอร์เวย์ก็ใบไม้เริ่มหล่น ถ้าใบไม้หล่นแล้วก็สิแม่นหิมะลงมาล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เบิ่งถนนบ้านเพิ่น ตาพามาขี่รถเล่นพี่น้อง ป้องอันแม่หอมก็ป้องห่วงหมู่ ห่วงหมู่ หมู่ก็ไล่อยู่บ้าน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ก็สิไปย้อนแย่ให้เพิ่น จังหวะแม่ย่าขึ้นพอดี <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เบิ่งขี้ฟ้าดูพี่น้อง ฝนเนี่ยไม่ไปตกซุมื้อซุมื้อทุกคน เบิ่งแล่นนำภูเขาอีหลีเด้นี่ แล่นนำภูเขาเด้นี่ หินบ้านอันนี้แก่นแก่นเด้พี่น้อง หินแข็ง ถนนก็น้อยน้อยก็โค้งอีกพร้อมเด้ ถ้าผู้ใดได้ใบขับขี่ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง บ่ต้องไปสอบอีกประเทศใด พุ้นน่ะ เบิ่งใบไม้นะทุกคน จักหน่อยนี่สิเป็นนั่นน้ำแข็งลงเด้ หิมะลงเนาะ ถ้าแม่นหิมะลงนี่ ทุกอย่างก็สิขาวไปเบิดเนาะจ้ะทุกคน ทุกอย่างก็สิขาวไปเบิด ก็สิบ่เห็นสีเขียวสีใบไม้ นี่เด้ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งถนนโค้งดู เบิ่งถนนโค้ง ฟ้ามืดกับยังบ่ดน เห็นส้นตาเว็นยามเช้า น้องเอ๋ยอย่าเหงา พุ้นเด้ มีฮอดร้องเพลงเด้ เป็นธรรมดา โอ้ พุ้นน่ะ ทะเล มีแต่ทะเล ทะเล เบิ่งถนนโค้งพี่น้อง เบิ่งถนน ถนนโค้ง พากันมาขี่รถเล่นซื่อๆ เด้ทุกคน มาขี่รถเล่นซื่อๆ โอ้ยเนาะ เบิ่งถนน ไปนำถนน เบิ่งดูขี้ฟ้าพุ้นน่ะ ฝนสิตกอีกเด้นี่ อากาศก็หนาว หนาว หนาว บาโพเทีย เวลิคัน หัวกระโดด เบิ่งดูถนนโค้งพี่น้อง เบิ่งถนนโค้ง โค้งคักบ่ มีรถสวน แต่ว่ารถบ่หลายคือบ้านเฮาเด้ทุกคน บ่มีรถติดรถหลายคือบ้านเฮาดอก ถนนก็แคบหลาย ส่วนแม่นนั่น นั่นคือจั่งบ้านเฮานี่ โอ้ย ว่าแม่นแล่นสากกันปิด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 พุ้นเด้ เด้อนะ ทั้งขี้ฟ้า ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย โอเคจ้า แม่หอมพามาให้เบิ่งถนนซื่อๆ ดอก ไม่มีอะไร ไม่มีสาระอะไรเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาเบิ่งถนนนำแม่หอม <laughs> สวัสดีจ้า โอ้ย ระวังในทางโค้ง โค้งมึง ไปดีๆ นะคะลูกพี่ ดูดีๆ ค่ะ ถนนแฮงโค้ง มึงดู มึงถนนอีกก่อน ถนนโค้งแฮงบ่ พุ้นนะ โอ้ย โอเคจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า คึดฮอดทุกคนเด้อ บายบาย พุ้นนะ เบิ่งแม่น้ำพี่น้อง แม่น้ำ